คิดว่าถ้ากูไม่สกปรกขนาดนี้เขาจะรู้ไหมว่าสิวเสี้ยนจาก The Original เนี่ยที่ลอกออกมามันจะหลุดเป็นตอ
โท
เฮ้ยอะดูดิอุ้ยสกปรกเขารู้เลยเป็นคนสกปรกอะอื
เลยอ่ะ
อี
ม
ตาสกปรกมากอะ สวัสดีค่ะ อ้าวมันนิ่งจังวะ วันนี้นะคะไม่ใช่เทปความเพื่อนพังของน้อยหนึ่งแต่อย่างใดนะคะ วันนี้ขอแนะนำเพื่อนสองคนค่ะ
เย้
เย้
วันนี้นะคะเราจะมาใน challenge ชวนเพื่อนมาลอกสิวเสี้ยนกันนะคะ ก็ที่ชวนเพื่อนทั้งสองคนมานี้ฝั่งนี้เจี๊ยบขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็เฟิร์นนะคะ
ตึง
เหมือนเรานัดกันมาสองคนแต่อีนี่ไม่ได้นัดมาด้วย
เออจริงคือแบบ
เราไม่บอกอ่ะให้ใส่สีนี้
บังเอิญมาก
บังเอิญมากเลือกมานะคะ
อ่ะ
วันนี้ที่ชวนทั้งสองคนมาลอกสิวเสี้ยน เพราะว่าอยากรู้ว่าใครสิวเสี้ยนเยอะที่สุด เพราะกูมี item ที่บอกเลยว่าเป๊ะเวอร์ นี่ The Original Charcoal Deep Cleansing Nose Pore Strip
เฮ้
รู้จักไหม
ย
อืม
ฉันเคยเห็นตามป้ายรถเมล์ใช่ป่าวะลอก
เคยใช่ใช่เห็น
ใช่
สะใจ
นี่คือซื้อมาเป็นกล่องแบบนี้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆหนึ่งซองมันจะมีทั้งหมด 3 แผ่นนะ ก็คือเรา 3 คนสามารถใช้ได้ แต่ว่าเป็นกล่องแบบนี้เราจะเห็นกันบ่อยๆที่บราซิล 7-Eleven
อือหือ
แล้วก็มีที่ไหนอีกที่เคยเห็น มึงเคยเห็นที่ไหน
วสันต์
อ้าว อีนี่ไม่ได้อยู่ในวงการแล้ว
คุณทำงานด้านไหนคะเนี่ยว้าวตายไม่รู้
เหยียดหยาม
บิวเทียมฉันก็เห็นอะไร
ก็
เฮ้ย
อย่างเงี้ยเออเห็นไหมมีความรู้เออ
EVEANDBOY อะ
EVEANDBOY อะไรอย่างเงี้ยเออ EVEANDBoy
EVEANDBOY อย่างงี้แต่ว่าซองแบบนี้มันเอกลักษณ์มากเลยนะ ทุกคนน่าจะแบบเห็นกันบ่อยมาก มันจะเป็นสีเขียวดำอะไรเงี้ย แล้วก็ชัดเจนว่าเขาจะเขียนว่าลอกสะใจ
หูแตก
เขาบอกว่าลอกสะใจสิวเสี้ยนหลุดเป็นตอ ซึ่งเราจะมาดูกันว่า
อืม
3 คนนี้ใครที่จะมีสิวเสี้ยนตรงจมูก
เซียนไม่เซียมดิ
กูก็พูดเสี้ยนนะ
เซียมเมื่อกี้เราอะเซียมเลยแบบเซียมสิวเซียม
เหรอ เอาไหน replay มีสิวเสี้ยนตรงจมูก ก็คือจะรู้ว่าใครสิวเสี้ยนเยอะที่สุด เพราะเรา3คนไม่ได้ลอกสิวเสี้ยนกันมา
ฉันไม่ได้ลอก
นานมาก
นานมากเลยอ่ะ
เลยฉันไม่เคยลอกสิวเซียนเลย
นานมากเป็นปีอะ
อันนี้ปกติแบบว่า2-3 เดือนครั้ง
เฮ้ยมีลอกด้วยเห
เฮ้ยทำไมมึงมี
ใช
รอ
แบบมันมี routine วะนี่เป็นปีแล้วอะแต่ว่าพอกบรองพื้นก็ไม่เห็นไง
่
ก็ไม่มีใครรู้ไง
ส่วนฉันไม่เคยลอกเลย
ยีสกปรก
ยอดไปเลย
เออก็จริงอะไร
ก็จริงก็ไม่ได้เถียง เดี๋ยวเราจะมาแกะคนละซองได้ไหมหรือว่าซองเดียวมันก็ได้3คนเนาะ
ทองเดียวสิ
ลองเดียวก็พอคุ้มอ่ะ พูดไม่ได้หรอ
คุ้มหมายถึงว่าเพื่อนซื้อแล้วเราก็ขอใช้ด้วยอะไรอย่าง
ใช่ไง
นี่เขาบอกว่าเป็นแผ่นลอกสิวเสี้ยนในตำนานนะ
งี้
เพราะว่าเขาทำน้ำพริก
ตำเลยตำนานแหม
โอ้ย
เขาจะไม่จ้างเราแล้วเนี่ย อ่ะ มึงแกะ อ่ะคุณเจี๊ยบอ่านดิ
ปกติอะเวลาเราลอกสิวเซียนอะเขาควรแบบเดือนละครั้งหรืออะไรไงวะ
ไม่เขาบอกว่าจริงๆแนะนำให้ใช้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง
เขาบอก 1 ถึง 2 ครั้ง
เพราะว่ามันเราแต่งหน้าทุกวันอะไรเงี้ยมันก็จะแบบอุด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 ลงไปอย่างงี้เพื่อแบบว่าจมูกเราจะได้เรียบเนียนเวลาลงรองพื้นมันจะได้ไม่เป็นแบบขรุขรุขาขาไง
ก็เดี๋ยว อุดตัน อืม
บางคนที่แบบว่าเขาทารองพื้นแล้วแบบว่าเห็นเป็นตอตอผุดออกมาอย่างเงี้ยก็คือแบบบางทีมันก็จะไม่รวย
อืม
เฮ้ย
สวย
feel แบบรองพื้นลงไปในหลุมเลย
อ๋อคือข้างในมันเป็นซองแบบอย่างงี้
ซองอีกซอง
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ
อะ
ก็เห็นไหมบอกแล้วว่าแกะ
คะ
ซองในซอง
ซองหนึ่งได้ตั้งสามอัน
เอ้ยอย่างงี้ก็ซื้อแบ่งกันได้ดิ
เออ
อืม
อย่างงี้
คือตอนแรกคิดว่าคือแกะซองปุ๊บแล้วแบบก็เป็นแผ่นลอกสิวเสี้ยนเลยเปล่า
ไม่
อยู่ในซองอีกครั้งหนึ่ง
เป็นอย่างงี้ใช่ตอนแรกเรานึกว่าเป็นแบบอย่างนี้เลย
เฮ้ยอันนี้ดีมากนี่ชอบ
อย่างงี้ราคาแพงแน่เลยดิมึงแบบในซองเงี้ย
มันมีตั้งหลายอันนะเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่
หนึ่งซอง35 บาท
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่หนึ่งซองอย่างนี้นะคือหนึ่งซองใหญ่หนึ่งซองใหญ่เนี้ยแล้วก็มีสามแผ่นเนี้ย35
หนึ่งซองที่เป็นอันใหญ่
บาท
ก็ตกแผ่นละ 10
อุ๊ยคุ้มเท่ากับเก้าแผ่นเหรอ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เรียนโรงเรียนเรียนโรงเรียนคณิตเรียนวิชาครูอะไร
ไม่ใช่นะมึงเรียนไหนมาเนี่ย มึงเรียนที่ไหนมาเนี่ย
339
หนึ่งซองใหญ่มี 3ซองอยู่ข้างใน
อ่ะ อ่า
ซึ่ง 1ซองใหญ่อันเนี้ยราคา35บาท
อ๋อ
เท่ากับ1 1เท่ากับว่าตกแผ่นละ11บาท12บาทเท่านั้น
อ่า
เฮ้ยก็ถือว่าคุ้ม
เฮ้ยคุ้มคุ้ม
ซื้อแล้วก็แบ่งกับเพื่อนกับฝูงแบบทำด้วยกัน
อืม
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จริงๆแล้วข้อดีคือสมมติว่าเราแกะมาแล้วมันใช้ไม่หมดเราก็เก็บไว้ได้ไงก็คือลอกไปแล้ว1ครั้งแล้วเราก็แบบว่าเก็บใช้ซ้ำโหสกปรกมาก
มันไม่ได้ไหม
ไม่มึง
แนะนำว่าให้ใช้ 1ครั้งแล้วก็ทิ้งเลยไม่ต้องเก็บไว้นะคะ
ก็คงไปได้ครั้งเดียวแหละเนาะ
คุณใจดี
วิธีใช้ก็ ต้องล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็เอาน้ำอ่ะแปะแปะ
แบ่งกัน
อย่างเงี้ยหรอไปแปะไว้
ไว้ที่จมูกใช่แล้วก็เอาแบบมือที่แห้งอ่ะแล้วก็แบบแกะแผ่นออกมาแล้วก็แนบให้กับจมูกอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ยากอะดิ
ใช่ก็ไม่ยาก
เออก็ไม่ยาก
อ่ะคือจริงๆเขาบอกว่าจริงๆอีกเคล็ดลับหนึ่งที่เราเคยทำก็คือเขาบอกว่าจะเอาน้ำอุ่นอะมาแบบ
เนาะง่าย
อืม
เป็นเอาน้ำอุ่น
ชโลม
เออมันจะดีกว่าเขาบอก
ชโลมเช็ด เพราะว่ารูขุมขนเรามันจะได้เปิดได้เดี๋ยวกูไปทำอุ่นให้มึงเอง
ให้ชุ่ม
ไม่เป็นไรจะชอบน้ำเย็น
ๆมึง
กูชอบน้ำเย็น
เริ่มก่อนเลยแกะ
โอเค
ปึ๊บเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าส่วนไหนที่เราเป็นบริเวณเป็นสิวอะเว้นไปก่อนแต่ปกติคนก็ไม่ค่อยสิวขึ้นตรงจมูกไหม
อืมน่าจะ
เออเป็นสิวหรือแบบพวก
หรือ ผื่นๆถ้าเป็นผื่นแดงๆจมูกแห้งก็อาจจะแบบว่าเว้นไปก่อนรอให้ผิวมันชุ่มชื่นกว่านี้แล้วค่อยทำนะแต่ว่ากูเนี่ยมีเมคอัพอยู่บนหน้าเดี๋ยวจะสาธิตวิธีให้ดู
เอออะไรอย่างเงี้ย เสก เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าชโลมน้ำให้เปียกอ่ะมันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าแบบ
เปียก งั้นเราก็เอาแบบว่าสำลีชุบน้ำแล้วก็โปะลงไปได้เลยเด็กอันนี้เช็ดเมคอัพออกนะแต่ให้เช็ดทั้งหน้าไม่ไหว
เออโปะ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 อย่างเงี้ย
เอาแค่จมูกก็ได้
เอาแค่จมูกก็ได้สำหรับบางคนที่แบบว่าเฮ้ยแบบเร่งรีบและใครเร่งรีบกูถามก่อนใครเส้นสิวเสี้ยนเร่งรีบไม่เลยนะเช็ดให้สะอาดนะคะ ในระหว่างนี้มึงไม่คิดจะให้กูสักแผ่นเหรอ
อ่ะประหยัด
เฮ้ยเล่นมาก
ปลี
อย่างงี้นี่ชุ่มๆแบบน้ำแบบนี้เลยอันนี้คือเคล็ดลับเลยนะเพราะว่าคนเคยลอกอย่างดิฉันเอางี้มาใช่ป่ะสำลีแล้วก็แบบ โปะเลยให้ชุ่มๆแต่จริงๆแล้วเอาสำลีแบบชุบน้ำอุ่นอ่ะก็คือดีนะก็จะเป็นเด็ก
อยากได้น้ำอุ่นเหรอ
ไอ้เบอร์
ปึ๊บถ้าเปียกไม่พอประสิทธิภาพจะลดลงดังนั้นก็คือแนะนำว่าให้เอาหน้าจุ่มน้ำไปเลยก็แรงไปเอาอย่างเงี้ย
เปียกทั้งหน้าไหม
ง่ายกว่าแล้วก็ใช้มือที่แห้งบิดแผ่นคาราสิวเส้นเบาๆแกะออกมา จึ๊บ นี่เขามีอย่างนี้ แผ่นมันจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆอีกทีนะคะมันจะเป็นแบบดำแล้วมันก็จะชัดเจนไงว่ามันแบบไอพวกสิวเสี้ยนที่ออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็แผ่นแอเรียมันจะค่อนข้างกว้างด้วยนะซึ่งมันทำให้แบบว่าอีสิวที่มันอยู่ตรงร่องจมูกเราอะออกได้แน่นอนเพราะมันไม่แคบไงอ้าวใช่สิเพราะมันไม่แคบไงมันกว้าง
มันชัด อืม
ลอกออกมาอย่างนี้นะคะ
มีแผ่นฟิล์มใสๆ
คือมันจะมีสองด้านนะด้านที่เป็นสีดำกับด้านที่เป็นสีขาวข้างหลังอย่างนี้ก็คือให้เอาด้านสีดำนะคะโปะลงไปอย่างนี้นะคะเอาสำลีออกก่อน
ลอก
ลอกออกมาลอกแผ่นกรึบออกมาอย่างนี้แล้วก็เอาด้านที่มันเป็นปลายจะงอยแบบเนี้ยอยู่ข้างล่างนะไม่ใช่อยู่ข้างบนจมูกตอนนี้คือชุ่มมากแปะเลยนะ
ชุ่มฉ่ำ
เดี๋ยวกลัวมันจะชุ่มไม่พอ บีบน้ำโจ๊กๆเลยเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อืม
แปะปุ๊บ อ๋อคือมันเป็นแบบชาโคโคนเว้ยอุ้ยท้องร้องให้ด้วย นี่
อยากดูกระจกด้วย
อ๋ออยากดูกระจกด้วยเหรอ
อยากดูกระจกด้วยฮะ
มึงก็ทำให้มันแนบๆนะเวรกรรมจมูกโด่งนะคนมีเวรกรรมจมูกโด่งแต่ว่าคนจมูกแบนก็ราบเรียบแบบนี้เลยค่ะแต่จริงๆเราสามารถอันนี้ก็ได้ปะเราเอาสามารถเอาน้ำทาตามข้างบนก็ได้ปะ
ให้มันเปียกๆเพิ่มใช่ปะ
ให้มันแบบเปียกเพิ่มอะไรเงี้ยฉันว่ามันทำได้นะจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บอย่างนี้เนี่ยให้มันแบบข้างบนมันแบบเปียกเพิ่มขึ้นอ่ะนี่ว่ามันทำได้มันได้จริง
เราทำถูกจริงเหรอ
ทำถูกเพราะว่าข้างในอ่ะตัวแผ่นสีดำอ่ะ
นี่ไง ตัวมัน charcoal มันออกมาแล้วมันโดน
คือมันเป็นเหมือนโคลนที่เขาทำไว้ให้เป็นแบบสติชแห้งๆสังเกตที่นิ้วดิดูที่นิ้วตัวเองดิ
เออนิ้วดำ
ทีเนี้ยพอมันเปียกใช่ป่ะโคลนมันก็จะแบบไปดูดซับพวกสิวเซียนต่างๆ
จับเวลา10-15 นาทีครับ
คือถ้าใครรู้สึกว่ามันแบบเปียกไม่พอนะ
เฮ้ยช่วยมันทำให้แบบติดแนบขึ้น ติดได้ดีขึ้น
เอาน้ำแบบแปะๆบนอย่างเงี้ยให้มันแบบเปียกมากขึ้นก็
แนะนำว่าแบบให้น้ำแบบชุ่มชุ่มชุ่มฉ่ำ
เอาน้ำแบบโจ๊กๆอ่ะอ้าวมีกูชุ่มอยู่คนเดียว
เฮ้ยทำไมชุ่มอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องแบบชุ่มเดี๋ยวมันไม่ออกเนี่ยแล้วก็แบบ
คัดกูไปชุ่มก่อนแป๊บนึงมันไม่ออก
<laughs> เนี่ยชุ่มๆแบบนี้เลยเห็นป่ะนี่คือตัวอย่างที่ถูกต้อง
แน่ใจนะว่าถูก
ถูกเดี๋ยวมาดูว่าใครสิวเซียนเยอะกว่ากัน หลังจากนี้นะคะทิ้งไว้10 ถึง 15 นาทีนะรอจนมันแห้งแล้วเราก็จะดึงพรึดเดี๋ยวกลับมาค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ10 ถึง 15 นาทีให้ดูนี่ใกล้ๆมันจะแบบแข็งๆอ่ะมันจะแข็งมากนะคะดังนั้นเรามาลอกไหมไอ้ตรงนี้แหละเขาบอกว่าวิธีการลอกให้ลอกดึงเข้า
แข็งมาก
<laughs> ให้ลอกดึงเข้าหาตัวเองเนี่ยอย่าทิ้งไว้แห้งจนเกินไป
จากข้างๆอย่างนี้ใช่ป่ะ
จากข้างๆเราก็ดึงเข้ามา
สองข้างแล้วก็ดึงเข้าหาอย่างนี้
ลอกทีละคนไหมไปใกล้ๆกล้องทีละคนไหม
เอาแล้ว
หนึ่งสอง
เฮ้ยมันไม่ดังแล้วก็ดึงขึ้น
โอ้ขนาดไม่แห้งนะ โชว์
โอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
ห
นั่นน่ะ
ี
โชว์อะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยอะดูดิอุ้ยสกปรกเขารู้เลยเป็นคนสกปรกอะ เนี่ยดูดิชัดมาก
เออ อ่ะเจี๊ยบตามมึง เดี๋ยวเราค่อยมาประกวดกัน
โอ้ย
ดึงจากด้านข้างเข้ามาอย่างงี้ เจี๊ยบมึงสาบานว่ามึงดึงทุกวัน
เฮ้ยแต่ว่าก็อันเล็ก
มันแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
อุ๊ย ไม่แต่คือ
โชว์
ไม่แต่คือแบบมันออกมาแบบเป็นรากเลยเว้ย
เออมันเป็นเขาบอกว่าออกมาเป็น
แบบ แต่ทำ
ๆหลุดเป็นตอ
ตอๆไง
ไงอ่ะ
จริงหลุดเป็น
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้พูดเล่นคือแบบปกติก็มีใช้อันยี่ห้ออื่นอะแต่ว่าอันเนี้ย
มันไม่ขนาดนี้ปะ
ใช่อันนี้มันหลุดออกมาเป็นตอแบบยาวๆมากอะเนี่ย
เออหนีจกปก
เฮ้ยจริงจัง
มาถึงกูบ้างดีกว่า
ตกใจเนี่ย
นี่เขามีเทคนิคสมมติว่าอยากให้มันแบบง่ายป่ะให้แบบขยับหน้าหน่อย ให้มันแบบว่า
อื
อี
ม
ตาสกปรกมากอะ โอ้โห
เอาไปเลยเห็นจากตาเปล่าก็รู้เลยว่าชนะ
เออ จริง
สกปรกมาก
ก็แต่งหน้าทุกวันไง
สกปรกจริงแบบเป็นหลุดเป็นตัวตออ่ะดูดิ
เอ้ย แบบเห็นอะเห็นเลยอะว่าแบบ
นั่นดิ
ต้าไม่ไหวปะ
อันใหญ่ด้วยอะไม่ใช่อันเล็กๆนะ
ไหนเอาเราสามคนมาเทียบกันดิ อันนี้ของเฟิร์น มึงอย่าละนาบล้ำเพื่อน เออ ของเฟิร์น ของฉัน แล้วก็ของเจี๊ยบ
อุ้ยของเจ๊น้อยสุดเลยอะ
เพราะว่ามันลอก 2-3 เดือนไง
ก็ฉันอาจจะมีรอบเฮ้ยแต่ว่าแบบของฉันโครงเยอะสุดเพราะอะไร
แต่คือมันออกหมดเลยนะ
เฮ้ยมันออกมาเป็นตอจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นจริงมันหลุดแบบจริงจัง
มันเป็นตอตอเลยอะ มันหลุดแบบเป็นตอตอเลยอะ
เออมันไม่ได้แบบว่า
ไหนดิ คือยิ่งสมมติว่า แต่ว่าของกูอะแห้งจัดๆเลยนะ แต่ตอนลอกก็คือไม่เจ็บนะ
เออนี่ไม่เจ็บเหมือน
เออฉันก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่รู้สึกเหมือนแบบ
กัน
มันจะไม่เหมือนบาง
เนี่ยตรงเนี้ยคือกรอบนะ
เออ คือเนี่ยแบบฟังเสียง
กรอบ
เนี่ยคือมันแห้งแบบนี้เลยเว้ย แล้วคือจะบอกว่ามันเหมือนแบบบางทีมันจะมีบางยี่ห้ออะเคยใช้มานานมากแล้วมันแบบว่าสมมติถ้ามันแห้งจัดอะเวลาดึงออกมามันจะดึงเนื้อแล้วมันก็จะแบบ
อืม
ใช่
เออ
ฉันเคยเป็น
แสบๆอะแต่นี่ไม่แสบเลย
เจ็บแล้วคือจมูกคือเรียบเลยเนียนเลย
เออไหนได้ส่องกระจกดิส่องกระจกดิเนี่ยไอ้พวกไอ้เศษๆที่เหลือเราก็สามารถแบบแคะออกหรือเอาน้ำเปล่า
เขี่ยออกได้เลยอ่ะ
ถูถู
ล้างๆออกก็ได้เออแต่ว่าสิ่งที่ดีคือเวลาเราดึงออกมาแล้วอะรูขุมขนตรงจมูกอะไม่บาน
อืม
เออใช่ไม่ขยาย
อืม
เออมันไม่ขยายบางทีมันเหมือนแบบอย่างอันที่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆอะแบบที่เป็นตออันใหญ่ๆของกูอะมันก็ไม่เป็นรูนะ
คือ
เฮ้ยแล้วเขาบอกว่าทำแค่สัปดาห์ละแบบครั้งเดียวหรือแบบ2ครั้งก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วต่อให้เราไม่แต่งหน้าเราก็จะมีแบบฝุ่นไขมันจากผิวที่เราแบบบางทีเราไม่ได้ล้างหน้าไม่สะอาดอะไรเงี้ยมันก็จะไปอุดตันเนอะ
อืม อืม เพราะว่าบางคนแบบสิวเสี้ยนมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้แบบตรงที่แบบข้างข้างข้างซอกจมูกอะไรมันก็ออก
แล้วราคาก็ถูกมากราคาแบบ1ซอง35บาทหาซื้อก็ง่ายตามแบบร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven อะไรเงี้ยหรือว่า Eve and Boy หรือว่า Beautrium อะไรอย่างงี้ ซื้อ1ซองสามารถใช้ถึง3ครั้งหรือว่าจริงๆซื้อมาก็แบ่งเพื่อนๆได้นะคะแล้วก็ใครที่กลัวว่าแบบลอกจมูกแล้วสิวเสี้ยนไอ้เขาเรียกว่าลอกสิวเสี้ยนแล้วจมูกรูขุมขนจะบานอะนี่ก็ไม่นะไม่ได้รู้สึกว่ามันบานเลยแล้วก็ไม่แสบไม่แดงไม่มีอะไรเลยนะคะดีมากอย่างนี้เป็นกล่องแบบนี้ซื้อเหมาอย่างนี้ก็ได้นะง่ายดีบอกพนักงานเซเว่นว่าเอาทั้งหมดอะค่ะหนูเอาทั้งหมดอะค่ะ
นี่ก็ไม่นะ
รวย
รวยปะ
คนรวย
รวยมากแล้วก็สังเกต packaging ไว้แต่จริงๆแล้ว packaging มันจำง่ายมากเป็นแบบอย่างเงี้ย
สีแบบ
ลอกสะใจ
มัน
สะใจสุด
เหมือนมีคนพูดออกมาลอกสะใจ
ๆเนี่ย
ด่ากูไว้มากตอนแรกมึงก็พูดเหมือนกูแหละเนี่ยลอกสะใจ สิวเสี้ยนหลุดเป็นตอของจริงยอมแล้วหลุดเป็นตอจริงๆนะคะก็
The Original นะคะ
จำไว้ว่า the original เฉยๆก็พอ Charcoal Deep Cleansing Nose Pore Strip อะไรเงี้ยแต่กูว่าจำซองง่ายสุดเพราะซองนี้คือแบบเห็นปุ๊บ
จำซอง
ชัดเจน
รู้ปั๊บเลยนะคะ
เขียวดำ
สำหรับวันนี้กูคือผู้ชนะถูกไหม
เรียกว่ากูสกปรกดีกว่า
ให้ยอมให้ชนะจริง
แล้วก็ใครคิดว่า3คนนี้สกปรกสุดสามารถโหวตได้นะคะที่ด้านใต้คลิปนะคะแม้ว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรือเปล่าที่กูไม่ได้สกปรกคนเดียว
มันควรเป็นเรื่องที่ต้องมาโหวตเหรอ <laughs> ว่าใครสกปรกสุดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องดีป่ะ
ก็เป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูมึงคิดว่าถ้ากูไม่สกปรกขนาดนี้เขาจะรู้ไหมว่าสิวเสี้ยนจาก The Original เนี่ยที่ลอกออกมามันจะหลุดเป็นตอ
ก็คือทำเพื่อผู้ชม
ทำเพื่อท่านผู้ชมนะคะ
ก็คือไม่ลอกมาเป็นปี
ใช่เพื่องานนี้โดยเฉพาะอะสำหรับวันนี้ทั้ง3คนก็ต้องมูฟตัวลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวไว้คราวหน้าใช้อีกจะอัปเดตใน story ให้ดูเพราะว่ามันทำอาทิตย์ละครั้งเนอะ ไปแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะลองเอาไปแข่งกับเพื่อนดูทำเป็นกิจกรรมครอบครัวก็ได้นะ
เออใช่
พ่อแม่ลูกแปะยามว่างแล้วก็ลอกสิวเสี้ยนกันนะคะเพราะว่าพวกนี้มันอุดตันอนาคตอาจจะเป็นสิวแบบอักเสบได้
อืม
นะจ๊ะไปแล้วค่ะอย่าลืม The Original นะคะบาย สกปรกเบะเบะ
ใครต้องพูดประโยค
ใคร
เบะ
นี้
แกนั่นแหละ
สกปรก